ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับวันนี้ผมมา test แอร์กับเต็นท์ nature hike village air 8.5 นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตามมาดูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตกางเต็นท์ก่อนนะครับเพื่อนๆ เต็นท์ nature hike village air 8.5 นี้นะครับกางง่ายมากครับเป็นเต็นท์ลมครับเพื่อนๆนะครับ จับคลี่ออกมานะครับนะแล้วก็แนะนำนะครับให้ตอกสมอบก ไว้สักจุด2จุดนะครับคือตอกไม่ต้องลึกมากนะครับเอาไว้เดี๋ยวขยับตอนที่เซตเต็นท์นะครับ จากนั้นก็เริ่มสูบลมเลยครับ ลืมบอกไปนะครับว่าเต็นท์ nature hike ที่ผมไปกางครั้งที่แล้วนะครับ ตอนที่ผมจะเก็บเต็นท์นะครับผมไม่ได้เอา flysheet เต็นท์ออกนะครับ ผมก็เลยลอง test ดูครับว่าเวลาเราสูบลมแล้วนะครับ จะกางยากไหมครับปรากฏว่ากางง่ายครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตกาง tarp ก่อนนะครับเพราะว่าเห็นกรมอุตุบอกว่าประมาณ 6 โมงเย็นนะครับฝนจะตกนะครับ ส่วนวิธีกางทาร์ปคนเดียวนะครับก็กางแบบง่ายๆนะครับ หาจุดนะครับแล้วก็ วางเฉียงๆนะครับเอาเสาวางเฉียงๆแล้วก็ตอกสมอบกนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับจากนั้นก็ ขึงเชือกนะครับแล้วก็เอาเชือกนะครับมาผูกกับทาร์ปกับเสาครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเนี่ยครับง่ายๆครับ กางคนเดียวก็กางได้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถดูคลิปย้อนหลังที่ผมบอกวิธีการทาร์ปคนเดียวได้นะครับ อย่างละเอียดเลยนะครับ กางง่ายมากครับเพื่อนๆ นี่ครับเสร็จแล้วครับ วันนี้ผมไม่ได้กางหน้าต่างออกนะครับเพราะว่าจะเซตแอร์ครับ วันนี้ผมเอา แอร์ JPX นะครับ มาทดสอบกับเต็นท์ nature hike village air 8.5 นะครับ ผมเอาไว้ข้างๆมุ้งนะครับข้างๆเต็นท์นะครับเนี่ยข้างๆ awning นะครับเนี่ย พอดีเลยครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหกว้างมากเลยครับ เย็นฉ่ำเลยครับเนี่ยครับข้างในตรงนี้จะเป็นมุ้งครับเนี่ยมุ้ง ก็เลยเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับท่อก็ออกด้านนู้น ตรงนู้นอันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อันหนึ่งนะครับท่อตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอันหนึ่ง นะครับ ท่อของ แอร์ JPX จะมี2ท่อนะครับผมมีตัวแปลงด้วยนะครับ นี่ครับออกท่อร้อนออกตรงนี้นะครับแล้วก็ท่อ ลมปกตินะครับแยกมาด้านนี้ครับนี่ครับ ถ้ามีอะไรมาคุมตรงนี้ก็จะดีนะครับเป็นถุงซักผ้าวันนี้พอดีว่าผมรีบครับไม่ได้เอามา เนี่ยถ้ามีก็จะดีมากเป็นถุงซักผ้าคลุมตรงนี้ ทั้งสองฝั่งเลยครับนี่ครับ เต็นท์ nature hike village air 8.5 นี้นะครับ วันนี้ผม มาเซตแอร์ก็จะปิดบานทึบหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงชายนี้นะครับ เพื่อให้แอร์ไม่ลอดออกมานะครับ 7,000 BTU ก็ถือว่าเย็นแล้วนะครับ กับเต็นท์ nature hike village air 8.5 นะครับถือว่า เย็นฉ่ำดีครับ ฟ้ามามืดเลยครับ วันนี้พระพิรุณน่าจะโปรยลงมาครับ เราก็รออยู่ครับ วันนี้เหมาลานครับ เหมือนฝนจะตกครับวันนี้ กรมอุตุบอก6 โมงเย็น เราก็เซตเต็นท์รอเลย ถ้ามาก็ดี อุณหภูมิจะได้เปลี่ยน แต่เห็นว่าวันนี้ น่าจะประมาณ24 องศา แต่ไงของเราเย็นแน่วันนี้ เอาแอร์มา test ยังไงก็เย็น เย็นฉ่ำเลยครับ เพื่อนๆผมมาไม่ทันครับ ก็เลยมีเต็นท์เดียว ฝนเริ่มโปรยๆแล้วครับเพื่อนๆวันนี้พระพิรุณถ้าจะจัดเต็มครับ นี่ครับมามืดเลยครับ มากางเต็นท์นะครับแนะนำนะครับ พัดลมอินเวอร์แฟกตัวนี้ครับเอาอยู่เลยครับแรงใช้ได้เลยครับ รูใส่ไฟนี่ผมเจาะต่างหากนะครับ พระพิรุณโปรยลงมาแล้วครับเพื่อนๆดูท่าวันนี้จะจัดเต็มครับ มามืดเลยครับ มาแล้วพระพิรุณมาเติมน้ำแล้วครับ น้ำกำลังแห้งเลยครับ พระพิรุณมาตามนัดจริงๆเกือบ6 โมงเย็นมาเลยครับนี่ครับ ข้าวญี่ปุ่นครับ ขออนุญาตทานอาหารเย็นก่อนครับเพื่อน ไก่ทอดส้มตำครับแซ่บๆ แซ่บ อร่อย ท่ามกลางสายฝน บรรยากาศอย่างนี้หายาก ชีวิตคนเราไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ ออกมากางเต็นท์ เสพบรรยากาศความสุข ทานอาหารอร่อยๆ แม่บ้านทำเองครับ ท่ามกลางสายฝน โอ้โห สุดยอด โอ้โห แล้วบรรยากาศแบบนี้นะ ฝนกำลังมาเลย ชาวเต็นท์อย่างพวกเรานะ เจอบรรยากาศแบบนี้นะ ถือว่าสุดยอดครับ แต่อย่ามีลมแรงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเละ มาแล้วครับพระพิรุณเพื่อนๆ โอ้โห บรรยากาศวันนี้เหมาลานเลยครับ ดีนะ ยังไม่มีลมครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับพระพิรุณครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ครับ บรรยากาศแจ่มเลยครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ มาม่าร้อนๆ ชาวเต็นท์อย่างพวกเรานะครับ เหมาะที่สุดแล้วครับ พอฝนตก อากาศก็เปลี่ยนครับเพื่อนๆ พัดลมตัวเดียวก็หนาวแล้วครับ และคืนนี้เอาแอร์มา test ด้วย สงสัย ได้คุมโปงแน่ๆเลยครับงานนี้ หนาว เดี๋ยวเตรียมตัวเข้านอนครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ เมื่อคืน ฝนก็ มีฝนช่วงประมาณสัก6 โมงเย็นกว่าๆจนปะปลายมาจนถึงประมาณสัก น่าจะเกือบทุ่มนะ จากนั้นก็ ไม่มีฝนเลย แต่อุณหภูมิก็ลดลงครับ เมื่อคืนหลับสบายเลย แอร์ JPX 7000 BTU ใช้ได้ครับ แต่ว่าเมื่อคืนก็มีเหตุไม่คาดฝันนิดหน่อย เราก็เพิ่งเปิดใช้ครั้งแรกด้วยครับ ปรากฏว่า มันขึ้น อยู่ๆมันดับเฉยเลย แล้วก็เราก็ไม่รู้ทำไง ก็เลย ไลน์ไปถามในเพจเขา ของ JPX Thailand นะครับ เขาบอกว่า ให้ เอาน้ำอะครับ น้ำที่อยู่ น้ำทิ้งอะครับ ที่อยู่ใต้ตูดของไอ้ เครื่อง แอร์ครับ ให้ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ ก็ติดปกติเลย เย็นฉ่ำเลย คือเขาบอกว่าน้ำเนี่ย ต้องภายใน7 วันจะต้องเอา เขาเรียกต้องปล่อยน้ำทิ้งครั้งหนึ่ง แต่ว่า ช่วงที่ผมซื้อมานะครับ ผมซื้อมาปุ๊บเนี่ย ผมก็ประมาณ 7 วัน 2 อาทิตย์กว่านะ กว่าจะได้มาใช้นะครับ 2 อาทิตย์กว่า เพราะว่าตอนที่เขา เทสให้ดูครั้งแรกนะครับ เวลาไปซื้อเนี่ยเขาจะเทสว่าเย็นหรือเปล่านะครับ นะพอเย็นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอากลับมาประมาณสักได้2 อาทิตย์นะครับ ก็เลยเอามาเทสดู ก็ปรากฏว่า น้ำครับมันมีคาอยู่ เขาบอกว่าต้องปล่อยน้ำทิ้งก่อน สรุปง่ายๆคือว่า ถ้าเราเอามากางเต็นท์นะครับ ควรจะ แต่ละครั้งนะควรจะปล่อยน้ำทิ้ง แต่สำหรับผมเองนะครับ ผม เมื่อคืนนี้แม่บ้านก็เลยบอกว่าให้ ปล่อยน้ำทิ้งไปเลย แล้วก็ไม่ต้องปิดเลย เพราะว่า ตัวแอร์นะครับ ผมเอาไว้นอกเต็นท์ เอาไว้นอกมุ้งนะครับ ก็เลยสามารถปล่อย น้ำออกได้ ลงพื้นหญ้าเลย แล้วก็อย่างคือ ของ JPX นี่นะครับ ตัวแอร์นี่ครับจะมีการถ้าเกิดว่าเราปิดเต็นท์หมดเลยเนี่ย มันจะตัดอัตโนมัติของมันเอง นะครับ สำหรับเครื่องนี้นะ คือเขาเวลาเขาเย็นฉ่ำปุ๊บเนี่ยครับเขาจะมีช่วงที่ว่า ตัดอัตโนมัติแล้วก็จะเป็นเป่าด้วยพัดลมเองนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็จะติดใหม่นะครับ ผมก็ไม่รู้เครื่องอื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะแต่ว่าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ที่ test อยู่มันเป็นแบบนี้ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะถือว่าเย็นแต่ว่าอาจจะมีเสียงดังบ้างแต่ก็ไม่ดังจนเกินไป นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ ลมแรงมาก ลมแรงเลยปกติแล้วผมเปิดแอร์บางครั้งเนี่ยผมจะใช้พัดลมช่วยนะครับ แต่อันเนี้ยไม่ต้อง ลมแรงครับ วันนี้เรามา test แอร์ที่บ้านสวนคนรักป่าชะอมแก่งคอยครับ เหมาลานครับเพื่อนๆ เพื่อนดูดิ นี่ครับ มีอยู่เต็นท์เดียว มีเต็นท์เดียว แต่ของผมอะชอบเงียบสงบเหมาลาน ไม่วุ่นวายดีครับ หลับสบายเลยครับ ที่บ้านสวนคนรักป่านี้นะครับเขาจะคิดค่ากางเต็นท์นะครับ คนละ150 บาทนะครับต่อคนต่อคืนนะครับ ส่วน น้ำไฟฟรีครับ มี จุดต่อพ่วง มีจุดต่อปลั๊กไฟเยอะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะมาก็แนะนำให้เอาสายพ่วงยาวๆหน่อยนะครับ จะได้ที่ที่สวยครับ ถ้าเกิดใครนำแอร์มาก็คิดค่าแอร์เพิ่ม100นะครับ ถือว่าโอเคครับที่นี่แต่ว่าช่วงนี้น้ำอาจจะน้อยหน่อยครับ แต่ถ้าพูดถึงบรรยากาศโดยรวม ใช้ได้ครับ ที่เนี่ยมีข้อดีคือ ฝุ่นไม่ค่อยมีครับ คือบางครั้งเราอยู่ในเมืองอะครับ เรา หลบ PM เราหลบ PM มาแล้วนะครับเราก็ต้องการเสพบรรยากาศให้บริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลานกางเต็นท์เนี่ยที่ผมเลือกส่วนมาก จะเป็นลานกางเต็นท์ที่ฝุ่นน้อยๆครับ เพราะว่าเรามาเสพ กับธรรมชาติแล้วเนี่ย ให้ร่างกายเนี่ยให้ปอดเราทำงานดีขึ้นให้ร่างกายเราทำงานดีขึ้นพักผ่อนได้เต็มที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับคือฝุ่นน้อยครับ คือฝุ่นที่นี่บอกตรง เอาว่าไม่มีเลยดีกว่านะครับถือว่าบรรยากาศดีมากครับที่นี่ เจ้าของ ที่บ้านสวนนี่กันเองมากครับนิสัยดีมากครับ ที่นี่เขาบริการดี ห้องน้ำก็สะอาดนะเพื่อนๆห้องน้ำสะอาดที่นี่ ดริบกาแฟยามเช้าก่อนครับเพื่อนๆ เมื่อคืนผมเอา ที่ ใส่ กา <laughs> เอามางวมไว้ตรงนี้ครับกันสัตว์มีพิษเข้า ตรงนี้เป็นท่อลมเย็นอันนู้นท่อลมร้อน จริงๆอ่ะใช้ที่ซักผ้าถุงซักผ้าก็ดีนะ ง่ายดี บรรยากาศโดยรอบครับ ยามเช้า เหมาลานเมื่อคืนเต็นท์เดียวเอง กาแฟยามเช้าครับเพื่อน เข้มข้นดีจังเลย ตาสว่างเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราเก็บเต็นท์เราเอา flysheet เต็นท์ออกก่อน จริงๆการกางเต็นท์เนี่ยนะครับมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องทดลองดูกับตัวเราเองว่ามันเหมาะกับเรายังไงจะได้ทุนแรงในการกางเต็นท์นะครับ สำหรับ nature hike village air 8.5 นี้นะครับ ก็คือ ผมก็จะทำเหมือนเดิมครับตั้งแต่ตอนที่เอามาตอนใหม่นะครับก็คือ เราจะเอา flysheet เต็นท์ออกก่อนนะครับ ตอนที่ผมกางเต็นท์ที่ทริปที่แล้วนะครับ ผม ไม่ได้เอา flysheet เต็นท์ออก แล้วผมก็ลองทดสอบดูว่าถ้าเรากางสูบลมโดยใช้ flysheet เต็นท์เนี่ยนะครับ แล้วมันจะขึ้นไหมก็ปรากฏว่าขึ้นนะ แต่ต้องช่วยกันจับนะครับ มันก็ไวดีครับ เก็บไวกางไวเก็บไวแต่ว่าถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ย เขาจะเอา ถ้าเราเอา flysheet เต็นท์ออกปกตินะครับแล้วก็สูบลมแล้วก็ใส่ flysheet เต็นท์ทีหลัง ก็ได้อยู่นะครับ จะทำให้เวลาเราสูบลมง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็ จะดูดีด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนครับ การกางเต็นท์ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกครับอยู่ที่ตัวเราครับ เดี๋ยววันนี้หลังจากเก็บเต็นท์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำบุญวัดไหนอะไรยังไงก็ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ แถวๆสระบุรีนี่ก็ มี หลายวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ และก็น่าสนใจมากครับ ถือว่า ในเมื่อเรามากางเต็นท์แล้วนะครับ ก็ ควรจะไปทำบุญทำทานหรือไปเที่ยวให้คุ้มครับเพื่อนๆ เติมพลังบุญครับ เวลาไปทำงานจะได้ สดชื่น ความสุขในชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้งบางคนอาจจะไปเดินห้างชอบแบบนั้น บางคนอาจจะชอบช้อปปิ้ง บางคนอาจจะชอบในการเรียนรู้ต่างๆ บางคนอาจจะชอบไปเที่ยวทะเลนะครับ ชีวิตคนเราทำอะไรก็ได้ครับ ให้มีความสุข ในสิ่งที่เราชอบ สำหรับผมเองชอบสไตล์แบบนี้ครับ ในแนวแคมปิ้งแล้วก็ทำบุญทำทานไปด้วยครับ แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วครับ สรุปแล้ว แอร์ JPX นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ดีครับ เมื่อคืนนี้ผมปิดไอ้ตัวเนี้ย ตัว ไฟชีตเต็นท์หมดเลย แล้วแอร์มันตัด พอเย็นฉ่ำๆแล้วมันตัด ตัดแล้วก็เป็นพัดลม แล้วสักพักมันก็เปิดเป็นแอร์ต่อ แต่ว่าเวลาพอผมเปิดตัวนี้นะครับ ตัวไฟชีตเต็นท์ด้านหน้าเนี่ยครับ ออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีลมออกด้านข้างหน่อยๆใช่ไหมเนี่ยครับ แอร์ก็ไม่ตัดครับ ก็คือเย็นฉ่ำเลย แสดงว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นลักษณะเหมือนออโต้อะ เวลามันเย็นจะจัดปุ๊บมันจะตัดอัตโนมัติของมันเอง ก็โอเคอยู่นะครับ ไม่รู้เครื่องอื่นเป็นแบบผมหรือเปล่านะ แต่ของผมที่ซื้อมาเป็นอย่างเงี้ยครับ JPX 7000 BTU ครับสภาพโดยรวมถือว่าโอเค ใช้ได้ อาจจะมีเสียงดังบ้าง นะ แต่ก็รับได้ครับ สรุปว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมจะต่อเข้าด้านหน้าดีกว่าครับ ลมจะเย็นกว่าต่อที่ทางมุ้งนะครับ แต่ว่าถ้าต่อด้านหน้าเนี้ยครับ เราจะเปิด ต่อท่อนี้เลยครับ เข้าเต็นท์นะครับ ตรงนี้ครับ ของ JPX นี่เขาจะถอดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีตัวต่อนะครับ เข้าด้านหน้าเลยครับ นี่ครับ การใส่ท่อแอร์นะครับ ต้องค่อยค่อยหมุนแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ค่อยๆหมุนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยค่อยๆหมุน นะครับ แล้วมันจะล็อกอยู่นะครับ ต้องค่อยๆค่อยๆหมุนไปเรื่อย เราจะต่อท่อเนี่ยครับเข้าในเต็นท์เลยนะครับ อันนี้จะเย็นกว่าข้างนะครับ เดี๋ยวลองทำดูครับ ท่อใส่แบบนี้ครับ อันนี้จะเย็นมากกว่า แล้วก็อย่างคือ เสียงแอร์นะครับ เสียงแอร์ เบากว่านะครับ เบากว่า นะครับ ฉะนั้น JPX เนี่ยแนะนำว่า ถ้าจะใส่แบบนี้ดีกว่าครับ เย็นฉ่ำกว่าที่ใส่มุ้งที่ผมทำแบบเมื่อคืนนะครับ ที่แบบที่ผมทำแบบเมื่อคืนเอาไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มุ้งด้านนอกนี่นะครับ ก็ถือว่าโอเค นะครับ ก็เย็นอยู่นะครับ แต่ว่าจะให้ฉ่ำเลยนะครับ ต้องทำแบบนี้ครับ หรือไม่งั้นก็คือ ต้อง เจาะรูตรงนี้ก็ได้ครับ ก็ดีครับ นะครับ อย่างนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เนี่ย เย็นฉ่ำจริงๆครับ พอดีว่าผมเอาท่อตรงนี้ลมร้อนนะครับ ผมปล่อยท่อลมร้อนตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีอีกอันนึงนะครับ ผมไม่ได้เอามาจากบ้าน ผมก็เลยมาต่อเข้าตรงนี้ครับ เป็นลมเย็นครับเนี่ยครับ ด้านหน้าเนี่ยเข้าในเต็นท์เลยครับ ต่อแบบนี้จะดีกว่านะครับทำให้อากาศข้างในนะครับ เย็นฉ่ำเลยครับเพื่อนๆ นะครับ เย็นจริงๆครับ แต่เมื่อคืนนี้ผมใส่ไว้มุ้งข้างๆครับ เย็นเหมือนกันแต่มันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่จะให้ฉ่ำเลยต้องเป็นแบบนี้ครับ ส่วนลมปกติออกด้านโน้นนะครับ จริงๆจะต้องมีท่อลมร้อนนะครับ ออกด้านนี้นะครับ แล้วก็ออกไปทางหนึ่งอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็มีนะ ด้านล่างตรงตูดนี้ก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีท่อออกมานะเนี่ยครับ ต้องต่อท่อออกมา ทานอาหารเช้ากันครับเพื่อนๆ เตรียมตัวเก็บเต็นท์ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บ ไฟชีทเต็นท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บทับก่อนครับเพื่อนๆ เรา ปลด ด้านข้างทับก่อนนะครับ ทับจะไม่เปื้อนแล้วค่อยปลดหัวท้าย เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ